ก็อยากจะถามความคิดเห็นของคุณหมอค่ะ เกี่ยวกับการจำหน่ายถุงยางอนามัยในโรงเรียนในต่างประเทศนะคะ
นี่ก็เรียกว่าเป็นคนทันสมัยถามไปตื่นเต้นไปกลัวคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วว่าถามทำไม นะครับแต่ความจริงเป็นคำถามที่ดีนะครับเป็นคำถามที่เราจะต้องเรียนรู้ว่า อันที่หนึ่งมีความจำเป็นจะต้องไหมนะครับเราจะอันที่หนึ่ง พอเรารู้ว่านี่จำเป็นไหมแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าทำไมต่างประเทศเขาถึงต้องจำหน่ายในโรงเรียน เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะว่านะครับ นักเรียนนะครับต่างประเทศเนี่ยมักจะมีวัฒนธรรมบางอย่างครับซึ่งบางทีเขาจะไปมีความสัมพันธ์ก่อนที่จะเรียนจบนะครับแต่อยากจะฝากน้องๆไว้จริงๆครับว่านั่นเป็นยุคอดีตครับ เมื่อคศประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นนักศึกษาผู้หญิงเนี่ยนะครับที่จบจากโรงเรียนและเข้ามหาวิทยาลัยนะประมาณ80%นะครับที่มีความสัมพันธ์ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยแต่เมื่อเขาศึกษาเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยเขาพบว่าเหลืออยู่แค่ เท่าไหร่ทราบไหมครับ
มีทราย
สัก 40% เท่านั้นเองแปลว่าไงครับแปลว่าถ้าเราบอกเราจะเรียนแบบตะวันตกเนี่ยตะวันตกเขากลับลำแล้วนะครับเขาเลิกไปมีความสัมพันธ์ก่อนเวลาแล้วสมัยก่อนผู้หญิงคนไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีแฟนมาเดทกันไม่มีอะไรรู้สึกมันไม่มีสง่างามเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วครับเดี๋ยวนี้สังเกตไหมนางงามอเมริกาเนี่ย เริ่มหันมารักษาพรหมจารีแล้ว แต่ว่าการที่เขามีจำหน่ายถุงยางอนามัยโรงเรียนก็เพื่อ in case นะครับเมื่อยามจำเป็น หรืออาจจะมีไว้ให้นักเรียนไว้ศึกษาดูมันเป็นอย่างไรหรือว่าบางครั้งบางคราเกิดเราจะต้องไปเข้าป่านะเราไม่มีที่ใส่น้ำอาจจะใส่น้ำได้สัก5 ลิตร นะครับถ้าถามว่ามีความเห็นจำเป็นจะต้องมีจำหน่ายไว้ในโรงเรียนในประเทศไทยไหมคำตอบก็คือไม่จำเป็นครับนะครับเราน่าจะเรียนรู้อย่างอื่นมากกว่าที่จะไปเรียนรู้ถึงการใช้ถุงยางอนามัยนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องรู้ว่ามันใช้อย่างไรเหมือนกันนะครับต้องรู้แล้วใช้ให้เป็นเพราะว่าถ้าใช้ไม่เป็นมันก็ไม่ปลอดภัยใช่ลองนึกดูสิ
เอาไว้เป็นกรณีศึกษา
ถ้าสมมุติว่าเราทายาทาเล็บมาเงี้ยแล้วเราไปจับถุงยางอนามัยแล้วไปสวมให้แฟนเราตอนเราแต่งงานแล้วนะเราก็กะว่ามันจะปลอดภัยใช่ไหมยาทาเล็บเนี่ยนะโดนถุงยางอนามัยซึ่งเป็นยาธรรมชาติรั่วนะครับ นะหรือทายาทาล้างเล็บอะซิโตนมาใหม่ๆเอี่ยมๆเนี่ยแตะเข้าไปปุ๊บเป็นไงครับรั่วสนิทเลยเห็นไหมครับเรื่องนี้จึงต้องจำไว้ว่าถ้าคุณผู้ชายเขาจะใช้บอกเชิญเธอสวมเอาเอง ใช่ไหมครับ
โอเค
แต่เราต้องควบคุมการสวมให้ดีนะว่าเขาไม่แอบเอาเข็มเจาะรูเอาไว้